โอเค ตอนนี้กำลังจะทดสอบนะคะ ค่ะ อันนี้หนึ่งข้างที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ให้ดูมือนี้ก่อนนะคะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ดูสองมือนะคะว่าต่างกันยังไงนะคะ โอเคนะคะงั้นก็ถู เริ่มถูแล้วนะคะ อันนี้เหมือนการที่เราล้างหน้าล่ะค่ะ
ใช่
เหมือนการล้างหน้า
อ่า อันนี้เป็น cleansing and toner ค่ะ
นะพูด
อ่าเป็นไงบ้างคะ กับผลลัพธ์ของ Gentle Cleanse and Tone ประสิทธิภาพเห็นผลลัพธ์ถึงความแตกต่างไหมคะ
กระดาษ ไหนอะทิชชู่ไม่ได้
เห็นไหมคะอ่ามันต่างกันยังไงมีใครตอบได้บ้างได้บ้างไหมคะ
รบกวนขอกระดาษหน่อยได้ไหม
เย็นเย็น
อ่าขาวขึ้นใสขึ้นเนียนขึ้นนะคะ
อ๋อ
หลังจากครั้งแรกที่เราได้ใช้นี่เป็นผลลัพธ์ของครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะบางคนบอกว่าตอบไม่ได้นะคะบางเพราะว่าบางคนเมื่อกี้บอกให้บีบเท่า
อันนี้จะทำการเช็ด
โอเค
โอเค
นะคะ
อันนี้เช็ดแล้วนะคะ
นะคะแต่ว่าบีบไปถึงต้นแขนแล้วทาไปถึงข้างบนเลย กลัวไม่คุ้มนะคะอ่าดีซะจนหายไปแล้วสองหลอดหายอยู่กับใครคะฝากคืนด้วยอ่านะคะ นี่คือผลลัพธ์แค่เฉพาะ Gentle Cleanse and Tone นะคะแต่นี่คือผลลัพธ์ของคนที่ตัดสินใจใช้ ageLOC Transformation ทั้งเซตนะคะนั่นก็คือคุณชยสอนสมเกียรติกุลนั่นเองนะคะมีใครเป็นคนใหม่เอาเฉพาะคนใหม่นะคะ
ดูสิคะว่าผลลัพธ์ต่างกันแค่ไหน
คนที่ไม่เคยเห็น
อืมผลลัพธ์ต่างกันกำ
คุณชยสอนท่านนี้บ้างไหมคะมีใครที่ไม่เคยเห็นอ่ะเอาเฉพาะคนใหม่ที่ไม่เคยเห็นนะคะ
ผลลัพธ์ต่างกันเลย
ถ้าทุกท่านเดินออกไปแล้วเจอผู้หญิงนะคะที่รูปหน้าแบบนี้สภาพผิวประมาณนี้
ต่างกันมากค่ะ
ทุกท่านคิดว่าอายุเท่าไหร่คะสามสิบต้นต้นๆอ่ะมีสามสิบห้าอ่ะ
อืม เห็นไหมคะ ต่างกันมาก เห็นไหมคะอ่ะดูใกล้ๆเห็นไหมคะ
ไม่เกินสี่สิบเอามีใครให้มากกว่านี้อีกไหมคะ
เนียนใสขึ้นเยอะเลย
สี่สิบกว่าๆนะคะ
โอเค
อ่ะเฉลยดีกว่า.